อาจารย์ชุดที่สามที่ที่นาผ้าไตรบางสกุลครับ
หลังจากเสร็จจำนวนหกรูปแล้วก็ขอความอนุเคราะห์คณะสัตยาญาติโยม
หลวงปู่เลี่ยมหลวงปู่ สัมภาษณ์โกวิโทครับ
ขอให้นั่งอยู่ในความสงบก็จะได้กราบอาราธนานิมนต์ท่านพระอาจารย์มหานครปริยธรรมโมเรียนธรรมเก้าประโยคจะได้อ่านจำเรียงประวัติโดยสังเกตของหลวงปู่สว่างปัญญาธโรนะครับฉะนั้น
รูปที่สามเป็นเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีครับราชสารโกศล แล้วก็หลวงปู่สมสุจิตโตวัดพระบาทภูพันครับ
พิธีเรายังไม่เสร็จนะขอให้ญาติโยมมีความสงบด้วย
น่าจะเหลืออีกสองรูปไหมครับ หลวงปู่ทองสุขกำลังเดินทางมาครับ
รอสักนิดหนึ่งนะครับหลวงปู่ใหญ่ยังไม่ไปนะครับ วัดอาคเนย์ครับ
แล้วก็หลวงปู่
รอสักนิดหนึ่งครับขอความเมตตาด้วย
ประสาทครับหลวงปู่ประสาท มหาปุญโญด้วยนะ มหาหลวงปู่ประสาทมหานาโครูปสุดท้ายครับกำลังเดินทางมา รอบนี้พี่นาสะหกรูปนะครับเป็นรอบที่สาม หลวงปู่มี พ่อแม่ครูอาจารย์นั่งขึ้นมาก็จะวาง ดอกไม้จันทร์เลยนะครับเพราะว่าไม่ได้ขึ้นมาหลายรอบ รอบนี้ชุดที่สามมีหกนะครับ
เนี่ย เนี่ยพูดอย่าง ฉายา ฉายา อ่า มาดอก จัดเลยที่เปิดวิดีโอไปเลย ให้วิดีโอไปเลย
พ่อแม่ครูอาจารย์ท่าน ทางผ้าบังสุกุลแล้วก็จะวางดอกไม้จันทร์เลยเนี่ย